นี่คือดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ ในวันนี้มาดูกันว่าพลังงานของไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณในวันนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบเลือกหนึ่งใบนะ พลังงานไพ่ที่คุณเลือกนะคะ จะเป็นดวงของคุณนะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันค่ะเริ่มกันเลยสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกวันนี้ดวงของคุณว้าวไพ่ The Hermit นะคะ วันนี้ไพ่ The Hermit เนี่ยหมายถึงองค์ปู่พญานาคนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในวันนี้ ตกลงเจรจางานอะไรกับหัวหน้างานไว้วันนี้สำเร็จนะคะ แล้วก็ใครที่มีดวงอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ตกลงเจรจากับใครไว้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดวงอุปถัมภ์ของคุณในวันนี้จะสำเร็จ ใครบนบานศาลกล่าวขอพรกับองค์ปู่พญานาคไว้จะได้รับข่าวดีค่ะ สิ่งที่คุณขอจะสำเร็จในวันนี้จะสำฤทธิ์ผลในวันนี้นะคะ ผ่านไปแล้วเลือกไพ่ใบแรกขอให้คุณโชคดีและสำเร็จพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ โอเค มาดูใบถัดไปเลย คนเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ มาดูกันซิว่า คนที่เลือกไพ่ใบที่สองดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะ มาหนึ่งใบ ใบที่สองวันนี้ ว้าว King of Swords ราชาดาบ วันนี้ใบที่สองคุณพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินหรือความรักหรือเรื่องหนี้สินหรือหนักอกหนักใจเรื่องอะไร แล้วคุณเลือกใบนี้พอดีอู้กำมีกำลังมีเรื่องให้เครียดแปลว่าปัญหาที่คุณกังวลใจอยู่ในวันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็แก้ไขได้สำเร็จแล้วก็ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจหนักแน่นในสิ่งที่คุณตัดสินใจวันนี้จะนำพาให้คุณสำเร็จและผ่านปัญหาไปได้ค่ะ เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ให้ผ่านปัญหาและแก้ไขปัญหาได้นะ และขอให้คุณโชคดีให้เจอเรื่องดีๆเข้ามาพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ โอเค มาดูถัดไปเลยค่ะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สามใบสุดท้ายแล้วนะ ใบที่สามพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ ว้าว The Moon ใบที่สามวันนี้ The Moon คุณจะมีเรื่องเก่าๆ เรื่องในอดีตให้คุณได้คิดนะคะ หรือปัญหาอะไรที่ผ่านมาที่คุณพยายามแก้ไขปัญหาอยู่จะสำเร็จนะ แล้วก็ไพ่ The Moon หมายความว่าคุณอาจจะมีโชคมีดวงมีอะไรด้วย โชคลาภมาจากความฝันนะคะ แล้วก็เรื่องเก่าๆที่ให้ตัดสินใจวันนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปคุณจะแก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าเรื่องงานเก่า เรื่องแฟนเก่า หรือเรื่องเก่าๆที่มันหนักอกหนักใจวันนี้คุณจะยกภูเขาออกจากอก แล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือเรื่องหนี้สินเก่าๆก็จะได้ปลดหนี้ได้เคลียร์อกเคลียร์ใจได้ตกลงเจรจากันแล้วก็ราบรื่นนะคะ ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วเลือกไพ่ใบที่สามพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ